สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวของเล่น Happy Meal นะครับ นี่ในชุดของ Mario Kart นะครับ อันนี้เป็น Mario Kart Deluxe นะครับ ชุดที่8เนี่ย Deluxe 8 นะครับ ไม่ได้ชุดที่ 8 จริงๆจะ ใน ประมาณหลายปีก่อนนะครับ ก็มี ของเล่นที่เป็น Mario Kart นะครับ ซึ่งอันนี้คล้ายกันมาก แต่ว่า มันไม่ค่อยเหมือนกันสักทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นโลโก้ของ Nintendo Switch นะครับ อันนี้ เนื่องจากของเล่น Happy Meal นะครับ ก็จะเป็นของเล่นแถมนะ มาดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นอะไร นะครับ นี่เป็นของนี่ครับ Mario นะครับผลิตที่ประเทศจีนนะ ตัวนี้ นี่ มีมอกเรียบร้อยนะครับ นี่เป็น Peach Kart นะครับ แล้วก็ Donkey Kong Kart นะครับนี่ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูเจ้าหญิงพีชก่อนนะครับ นะครับ นี่ก็ นี่ครับเจ้าหญิงพีช นี่ นี่ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะแถมนี่ครับ สติกเกอร์นะครับ ให้เราติดตกแต่งรถนะครับ อันนี้ไหนโอ้นี่สวยมากนะครับ ดูงานก่อนนะครับ อาจจะเป็นแบบ รอยโมที่ไม่ค่อยเรียบร้อยนะตัวนี้ แล้วก็ผิวของเจ้าหญิงนี่จะเป็นคนละสีนะครับ เห็นไหมคนละสี แล้วมีเปิดนิดหน่อยนะครับ อันนี้เปิดจริงไหมเนี่ย เปิดนะครับ นี่เปิดนะไม่ได้ผมทำเปิดนะครับ ก็จะแยกให้เห็นว่าตรงเจ้าหญิงพีชนี่เป็น แบบ สีคนละสีกันนะครับ นี่ก็จะมีเปิดนิดนึง เปิดไหมอ่ะอันนี้เปิดอยู่นะครับ ภาพรวมงานสีก็ ค่อนข้างเรียบร้อยดีนะครับ ก็จะมี ตำหนิบ้างนิดหน่อย แต่มีรอยโมตัวนี้ชัดหน่อยนะครับ ไม่ได้เรียบเหมือนตัวนี้นะ โอเคนะครับ ก็เจ้าหญิงพีชนะครับ ก็ประมาณนี้ ตัวเท่านี้นะครับ มีล้อเดียวนะครับ มีล้อเดียว ดูล้อได้ครับ นี่มีล้อเดียวนะ มีล้อตรงนี้หมุนนะครับ ตัวนี้เป็นแป้นรองนะครับ มาดู Donkey Kong Kart นะครับ นี่ Donkey Kong นี่ตัวเขาจะใหญ่หน่อยนะครับ นี่ครับ ตัว DK นะครับ นี่ Donkey Kong นะ เป็น item คนละ item กันนะครับ นี่ โอ้ แต่ Donkey Kong นี่รถใหญ่มากนะครับ นี่เป็นรถแบบรถวิบากนะ ดู เป็นล้อแบบ เป็นวิบากนะครับ งาน ละเอียดดีนะครับ มีตำหนินิดนิดหน่อยหน่อย แล้วก็ตัว Donkey Kong สวยมากนะครับ เห็นไหมประมาณนี้เลย นะครับ สีก็จะเป็นสีโมเดลที่ ดูภาพเห็นชัดนะครับ โอเคนะครับ นี่ ตัวนี้จะ ถ้าเทียบกันก็คือ ไซส์เนี่ยมันจะเท่ากันเลย เท่ากันเป๊ะๆไซส์รถก็เท่ากันนะครับ แต่ว่า จะมีดีไซน์ความสูงนะครับ เป็นเอกลักษณ์นะ อันนี้เห็นไหม โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ก็ ของเล่น แมคโดนัลล์ นะครับ ก็เราสามารถซื้อได้นะครับ ในทุกๆวันศุกร์นะครับ แล้วแต่สาขาที่จะเปิดผมอาจจะไปสัก เร็วหน่อยนะครับ ประมาณ 7 โมงนะครับ แต่จริงๆเห็นบางสาขาเนี่ยขายตั้งแต่ ตีห้า 6 โมงก็มีนะครับ เป็นของเล่นที่น่าสะสมนะครับ จริงๆแล้วเป็นของเล่นแถมมาจากในเซ็ต Happy Meal ก็คือ 109 บาท แล้วก็เลือกของกินได้ตามใจชอบนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ